แนะนำครับร้านเติมเกมมารูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับสิบแผนแรแล้วก็รีวิวแผนสอนหาแผนไปในตัวจะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกครับมาที่เซาท์อเมริกาแล้วก็มาที่เซเรียเอตรงนี้ครับแล้วก็มาที่เรดบูลตรงนี้ครับ พอกด default มาแล้วเนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง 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 นะครับ แผนนี้เน้นการครองเกมครับแล้วก็เน้นการสวนกลับเร็วใครที่ชอบเล่นครองเกมแล้วก็สวนกลับเร็วแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะลองไปเล่นกันดูนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่สองครับมาที่เซาท์อเมริกานะฮะมาที่อาร์เจนตินาลีกตรงนี้แหละฮะแล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะช้าๆชัดๆนะฮะ นี่ฮะเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับทีมนี้ นี่ฮะทีมนี้เลยอ่าฮะเจอแล้วครับนี่ฮะพอเลือกทีมนี้มาแล้วเนี่ยพอกด default เนี่ยแผนจะเป็นหน้าตานี่เลยครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง ส่วนตัวแผนนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วครับแผนนี้เน้นการครองเกมแล้วก็สวนกลับเร็วทำได้ค่อนข้างดีครับตรงกลางเนี่ยสามารถปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ สักคนก็ได้นะฮะใครที่ชอบเล่น ดี เอ็ม เอฟ ก็ปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้เลยนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่สามครับมาที่เซาท์อเมริกาครับ นี่ฮะมาที่ตรงนี้เลยฮะมาเลือกที่ตรงนี้ตามภาพนี้ฮะแล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยครับทีมที่เป็นรูปตัว U ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะทีมนี้เลยนะฮะช้าๆชัดๆครับนี่ฮะทีมนี้นี่ฮะพอกด default มาแล้วเนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตา สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแผนนี้เล่นค่อนข้างดีครับตรง ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้ครับสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ทั้งคู่เลยนะฮะแผนนี้เน้นการใช้บอลยาวๆครับใครที่ชอบเล่นบอลยาวแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะลองไปเล่นกันดูนะฮะบอกได้เลยว่าน่าจะเดือดน่าจะโหดแน่นอนเลยฮะสำหรับแผนนี้ ต่อมาฮะแผนที่สี่ครับมาที่ยุโรปนะฮะมาที่ สาม เอฟ Super Liga ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะพอเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยครับนี่ฮะช้าๆชัดๆครับ นี่ฮะเลือกตามผมตามนี้เลยฮะนี่ฮะสีเหลืองๆวงกลมสามวงตรงนี้ครับนี่ฮะ กดไปครับพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนตัวแผนนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วครับเน้นการใช้บอลยาวใครที่ชอบเล่นบอลยาวก็จัดไปเลยครับสำหรับแผนนี้เปิดโหม่งก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะ ต่อมาฮะมาที่แผนที่ห้าครับมาที่เซาท์อเมริกาครับแล้วก็มาเลือกที่หนึ่ง สอง สามอันที่สี่เลยฮะเลือกอันที่สี่ครับแล้วก็เข้ามาครับเข้ามาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะนี่ฮะทีม ซี เอส ดี โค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 ตรงนี้ฮะนี่ฮะพอเลือกมาแล้วกด default ครับแผนก็จะเป็นหน้าตา สี่ สาม สาม ครับตรง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยสามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะครับ แผนนี้ก็เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวครับ แล้วก็สวนกลับเร็วเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับ ต่อบอลก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ ใครที่ชอบสายต่อบอลแผนนี้ทำได้ดีด้วยนะฮะ เปิดโหม่งก็ทำได้เช่นกันนะครับ ต่อมาฮะแผนที่ หก ครับ มาที่ North America ครับ มาที่ ยู เอส แอล Championship ตรงนี้ฮะ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยครับ ตามภาพเลยฮะ นี่ฮะ พอเลือกมาแล้วเนี่ยกด default แผนจะเป็นหน้าตา ห้า สาม สอง นะฮะ แผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วนะครับ ตรง ซี เอ็ม เอฟ สองคนตรงนี้ครับ สามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้นะฮะ ใครที่ชอบเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็จัดไปได้เลยนะฮะ กองหลังเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วฮะ มีตั้ง ห้า คนครับ บุกเข้าไปครับ นี่ฮะ แผนนี้บุกไปเลยนะฮะ ต่อมาฮะ แผนที่ เจ็ด ครับ มาที่ North America ครับ มาที่นี่ฮะ Liga บี บี วี เอ ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยครับ นี่ฮะ พอกดเลือกมาแล้วเนี่ย พอ default เนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สาม สี่ สาม นะฮะ แผนนี้ก็เน้นการออกบอลด้านข้างๆครับ ใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้าง แผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ สามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะครับ ใครที่ชอบเล่นก็สามารถไปปรับกันได้ครับ ออกบอลด้านข้างเปิดโมงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยแหละฮะ ลองไปปรับลองไปใช้กันดูนะฮะ ต่อมาฮะ มาที่แผนที่ แปด ครับ มาที่ North America ยู เอส แอล Championship นะฮะ แล้วก็มาที่ทีมนี้เลยครับ นี่ฮะ ชื่อยาวๆตรงนี้ครับ พอเลือกมาแล้วพอกด default ครับ แผนจะเป็นหน้าตานี่เลยฮะ ห้า สี่ หนึ่ง ส่วนตัวไม่คิดคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วครับ แผนนี้ค่อนข้างโอเคนะฮะแผนนี้ก็เน้นการออกบอลด้านข้างๆครับ แล้วก็เน้นการครองเกมครับ ใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้างเปิดโหม่ง แล้วก็เล่นการครองเกมนี่แผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ หลังห้าไปเลยครับแน่นๆ ต่อมาฮะแผนที่ เก้า มาที่ยุโรปครับ มาที่เลือกประเทศนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มาที่ประเทศนี้เลยฮะ อันนี้จะอยู่ล่างๆนิดนึงครับ ไม่นิดนะฮะ ล่างเยอะเลยนะ บัลแกเรียนะฮะ นี่ฮะ ช้าๆชัดๆครับ ไหนฮะ ยังไม่เจอครับ นี่ฮะ เจอเรียบร้อยครับ นี่ฮะ บัลแกเรีย ขาวเขียวแดงตรงนี้ พอเลือกมาแล้วกด default เนี่ยแผนก็จะเป็นหน้าตา สี่ สี่ สอง ครับ ส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะฮะ แผนนี้ก็เน้นการใช้บอลยาวๆครับ กองหน้าสองคนเนี่ยเอา speed ดีๆครับ แล้วก็มงดีๆ แผนนี้ทำได้ค่อนข้างโหดเหี้ยมมากๆเลยนะฮะ กองกลางแน่นๆ กองหน้าบุก ทำชิงหนึ่งสองก็ได้นะฮะ โจมตีได้หลากหลายด้วยฮะ เกมรับก็แน่นๆเลยฮะ ต่อมาฮะ แผนที่ สิบ ครับ นี่ฮะ มาที่ยุโรปครับ มาที่สปอร์ตโตโต้ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยครับ นี่ฮะ พอเลือกมาแล้วเนี่ย กด default ออกมาครับ นี่ฮะ ทีมนี้เลยนะ นี่ฮะ ทีมนี้เลยแหละฮะ นี่ฮะ พอเลือกออกมาแล้วเนี่ย พอกด default ก็จะเป็นหน้าตา สี่ หนึ่ง สาม สอง นะ ส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วครับ แผนนี้ยืดหยุ่นนะ ครองเกมก็ได้ สวนกลับเร็วก็ได้ ออกบอลด้านข้างก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะ นี่ใครชอบแผนนี้ก็ลองใช้กันดูฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ